Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับอาจารย์อีกนะครับ จากช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับ ฝากด้วยนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมนะครับ เอาละครับวันนี้จะมาพูดเรื่องนี้ครับคำว่าพยานปรปักษ์พยานปรปักษ์ก็หมายความว่า ถ้ากรณีที่พยานเนี้ยเป็นพยานฝ่ายโจทก์การให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวน เรียกว่าพยานบุคคลนี่นะครับ พอขึ้นศาลกลับไปให้ปากคำไม่ตรงกับตอนให้การกับชั้นพนักงานสอบสวน หรือเราเรียกว่ากับคำในชั้นศาลนั่นแหละครับ ผลที่ตามมาก็คือ เมื่อให้การไม่ตรงกันกับคำในชั้นศาลก็แสดงว่าถ้าเขาเป็นพยานฝ่ายโจทก์พอมาพูดในชั้นศาลกับไม่พูดให้ฝ่ายโจทก์ได้ประโยชน์ กับไม่พูดให้ฝ่ายจำเลยเสียประโยชน์ แต่การพูดกับให้ฝ่ายโจทก์เสียประโยชน์ ให้ฝ่ายจำเลยได้ประโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับทนายฝ่ายโจทก์ทั้งหมดมีกี่คนก็ต้องว้าวุ่นครับ ต้องแสดงให้ศาลว่ามีการกลับคำก่อนนี้พูดอย่างหนึ่ง ตอนนี้พูดอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็มีการซักถามเลยครับดังนั้นกลายเป็นว่าทนายฝ่ายโจทก์ทั้งหมดจะต้องมาซักถาม เรียกว่ามาซักค้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ กับพยานฝ่ายตนเอง ทั้งซักค้านทั้งติ่งนะครับ ก็จะเกิดขึ้นกับพยานฝ่ายตัวเอง นี่คือคำว่าปรปักษ์นะครับผมเราก็ได้ยินคำนี้มาพอสมควร แต่มันเป็นการได้ยินในมุมมองที่เราไปศึกษา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ในคดีที่ดังที่สุดในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2566 เรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่ากกอก ตำบลดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เรื่องมีอยู่ว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 มีเด็กอายุ 3 ขวบ หายไปจากบ้าน อย่างไร้ร่องรอย และก็อย่างงงๆ แปลกๆ แล้วก็มาเจอ ในวันที่ 14 นะครับแล้วก็กลายเป็นศพ เกิดความสลดหดหู่ใจกับคนทั้งประเทศมาแล้วก็พยายามหาคนร้าย หาจนมาได้นายชัยพลวิภา หรือลุงพลซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของเด็ก แล้วก็มีการต่อสู้กันยาวนานมาถึง3 ปีถึง4 ปี นะครับจนในที่สุดแล้วศาลก็จะนัดฟังคำพิพากษา เดิมทีก็คือนัดวันที่ 31 ตุลาคม แต่มีการเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคมนี่คือที่ไปที่มานะครับและ การต่อสู้ในครั้งนี้จนรอศาลตัดสินแล้วเนี่ยในวันที่ 20 ธันวาคมเนี่ยนะครับจะถึงนี่นะครับ ถ้าปกติก็คือทุกคนก็รอวันศาลตัดสินก็คงคิดไปต่างๆนานา คนที่พอที่จะประมวลผลเองได้ก็คือคนที่ เข้าไปฟังในชั้นศาล ก็คือสองฝ่ายนั่นแหละครับเขาจะรู้เองว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเอามาถ่ายทอดไม่ได้ เดี๋ยวมีความผิด จู่ๆก็มีเพจ ชื่อว่าเพจใหม่ชลวัน ได้นำข้อมูลอย่างหนึ่งออกมาเผยแพร่ นะครับ อ่านแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในศาลหรือไม่ ไม่สำคัญ ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องที่ว่า พยานปรปักษ์เกิดขึ้นได้อย่างไรในเรื่องนี้ก็คือมีการกลับคำในชั้นศาล นั่นก็คือ ยายเก็บฟืนนะครับเพราะว่า แกเป็นคนเก็บฟืนในความหมายก็คือ คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน ดังนั้นก็ต้องหาพยานแวดล้อมกรณีก็คือให้เป็นพยานบุคคล ที่เป็นพยานแวดล้อม หรือพยานบอกเล่าอะไรก็แล้วแต่ครับซึ่งไม่นับว่าเป็นประจักษ์พยาน ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุดังนั้น ก็มีการหา นะครับบุคคลที่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุก็คือภูเขาเหล็กไฟ ที่พบศพเด็กนั่นแหละครับ เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องเป็นมาอย่างไรจนมารู้ใน คำพูดต่อๆมาว่า มียายเก็บฟืนในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ยายเก็บฟืนเองก็เป็นคนอยู่แถวๆนั้น แล้วก็บอกว่ายายเก็บฟืนเองเนี่ย ก็ถูกตำรวจแล้วก็บางคนเนี่ยได้พาไปให้ปากคำ นะครับกับตำรวจนะครับ และให้ปากคำมากกว่า1ครั้ง การให้ปากคำนั้นก็มีการทำตามปกติครับใครให้ปากคำอะไรก็ให้เซ็นใช่ไหม ยายเก็บฟืนก็ได้คัดเลือกมาเป็นพยาน ที่จะต้องขึ้นให้ปากคำในชั้นศาล นะครับเอาเป็นว่ากรณีของยายก็คือ อ้างว่าเห็นลุงพล เดินอยู่ในบริเวณนั้น ห่างกันประมาณ 5-10 เมตร เขากำลังเก็บฟืนอยู่ ก็เห็นลุงพลซึ่งในคดี ลุงพลหรือนายชัยวิภาเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่ง ดังนั้นแกบอกว่าแกให้ปากคำไว้ในชั้นพนักงานสอบสวนว่าขณะเก็บฟืนอยู่ ในที่นั่นแล้วก็เห็นลุงพลเดินรีบๆลงมา แต่พอถึงวันที่ให้คำในชั้นศาล กลายเป็นว่า บอกว่าไม่เคยเห็นจำเลยที่หนึ่ง และวันที่อ้างว่าเห็นจำเลยที่หนึ่งเดินมาเนี่ย คือวันที่11กลายเป็นว่าวันที่11พฤษภาคม2566วันที่น้องหายเนี่ย ก็ต้องให้มีคนเห็นว่าเห็นลุงพลในวันที่11ที่หนึ่งที่ใดก็ได้โดยเฉพาะบนภูเขา มันจะได้เข้าหลักว่า นี่คือน่าจะเป็นคนเกี่ยวข้อง สมกับการเป็น จำเลยคนที่หนึ่ง พอให้ปากคำในชั้นศาลยายเก็บฟืนบอกว่าวันที่11เขาจะมาได้ยังไงเพราะวันที่11สามีป่วย ดูแลสามีอยู่ก็เลยไม่ได้ออกมาเก็บฟืน โอละพ่อเกิดขึ้นทันที การกลับคำในชั้นศาลครั้งนี้ แค่บอกว่าไม่เห็นลุงพล ไม่เห็นจำเลยที่หนึ่งเลย มันก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับว่า วันที่จะบอกว่าเห็นลุงพลกับเป็นวันที่เขาไม่ได้มาเก็บฟืนเพราะว่าเขาดูแลสามีป่วยในวันที่11อ้าว แล้วคนที่ให้มียายคนนี้มาปรากฏ เป็นพยานล่ะครับ มันคืออะไร สรุป ยายหลอกในชั้นพนักงานสอบสวน แต่พอจะมาขึ้นศาล ยาย กลับคำกลายเป็นว่ายายไม่ได้โกหกในชั้นศาล ถ้ายายไม่ได้กลับคำให้คำเดิม ตามที่แปะโป้งไว้เนี่ย ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเช่น ในหลักฐานอื่นๆแสดงว่าไม่ใช่นายชัยวิภาจะ ยายก็อาจจะซวยคือโกหกในชั้นศาล ดังนั้นยายก็คงมีเวลาเพียงพอที่จะพูดคุยปรึกษากับลูกๆต่างๆว่าเนี่ย มีหมายศาลให้ไปขึ้นเป็นให้มีหมายศาลให้ไปเป็นพยานในวันนั้นวันนี้ ลูกหลานก็ต้องงงนะครับเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะที่แม่ได้ขึ้นศาลไปเป็นพยาน ก็ต้องพูดคุยสอบถามฮะอาจจะ ต้องถามว่าอ้าวสรุปเห็นไหมถ้าบอกว่าไม่เคยเห็นเลยมันก็จะเป็นปัญหาต่อมา ดังนั้นการกลับคำในครั้งนี้ของยายเก็บฟืนสร้างความขนลุกขนพองต่อฝ่ายโจทก์ทันทีเพราะว่าต้องว้าวุ่นนะครับเพราะว่า ในที่สุดแล้วเมื่อพยานฝ่ายตนเอง ให้การ ไม่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายโจทก์แต่ให้การแล้วเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายจำเลย จากบอกว่าเคยเห็นก็มาให้การว่าไม่ได้เห็น อันนี้เกิดการว้าวุ่นเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับทนายฝ่ายโจทก์ทั้งหมดมาซักค้านเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเอาหลักฐานต่างๆมาให้ดูนะครับแบบนี้นะก็บอกว่าไม่รู้ไม่ทราบไม่รู้ไม่ทราบ คำที่เจ็บปวดอีกคำหนึ่งก็คือที่ยายบอกว่า จริงๆการสอบสวนเนี่ย ยายรู้ว่าไม่ใช่ความจริงมานานแล้ว มันหมายความยังไง ยายรู้ทัน ขบวนการที่จะให้ยายไปใส่ร้ายคนอื่นใช่ไหม ถ้าจะไปอย่างนั้นโอ้ไปกันใหญ่เลยครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องจับตาดูนะครับในเรื่องของพยานปรปักษ์เกิดขึ้นจริง แล้วก็ได้เห็นจริงๆ ในคดีนี้นะครับดังนั้นเราต้องติดตามดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้ยใจตุ้มๆต่อมๆนะ มันจะกลายไปว่าพังไปทั้งแถบหรือเปล่าในกรณีที่ยายเก็บฟืน นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับเมื่อเป็นไปอย่างนี้แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่มาพูดในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่ตามดูจนจบนะครับผมและเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ